คือผมคิดว่าคำถามนี้มีความละเอียดอ่อนนะครับมีชีวิตคนที่เกี่ยวข้อง ถ้าตามกระทรวงต่างประเทศอิสราเอลห้าสิบสี่คนหลุดนั้นก็คือห้าสิบสี่ครอบครัว ห้าสิบสี่คูณสี่คือ สามสี่ร้อย คนที่กำลังฟังที่ผมสัมภาษณ์อยู่ ถ้าตามกระทรวงต่างประเทศไทยสิบแปดเพิ่มมาเป็นยี่สิบสองเท่าที่เข้าใจ คุณปานปรีกำลังเดินทางไปที่กาตาร์ถ้าผมอ่านข่าวไม่ผิด คุณวันนอร์กับพี่น้องชาวมุสลิมและสำนักจุฬาราชมนตรีก็พยายามที่จะใช้ ทุกวิถีทางใช้ track to diplomacy people to people สมาคมนักเรียนไทยในอิหร่านนายกนักเรียนไทยในอิหร่านก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคงไม่ไม่สามารถสมมุติให้ตัวเองเป็นผู้นำตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่พอที่จะพูดได้แล้วมันไม่เซนซิทีฟมากก็คือ พร้อมที่จะให้ความ ร่วมมือกับรัฐบาลไทยในการแก้ไขปัญหา สิ่งที่เราพอที่จะ offer ได้ก็คือเรามีปีกแรงงานเป็นของตัวเองนะครับเคยมี อดีตประธานคุณสุเทพอู่อ้นนะครับเป็นพี่น้องแรงงานจริงๆที่มาจากสายยานยนต์สายเกษตรสายสิ่งทอ แล้วเคยมีเหตุการณ์ความรุนแรงที่ทำให้สูญเสียชีวิตหนึ่งคน เมื่อสองปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยคุณสุเทพเป็นคนที่รวบรวม infrastructure ในการติดต่อแรงงานทั่วอิสราเอลไว้นะครับก็เลยมีข้อมูลตรงนั้นอันนั้นก็คือเป็นสาเหตุในตอนนั้นที่เราคิดถึงเรื่องชีวิตคนเป็นหลักแล้วเรามี infrastructure ที่ เป็น text basis สามารถ text กันได้เลยสามารถยกหูคุยกันได้เลยถามว่าสถานการณ์เป็นยังไงนั่นก็คือสิ่งที่เราได้ทำตอนนั้นพอเราทำตอนนั้นเหตุพอพอกระทรวงต่างประเทศตั้งตั้ง infrastructure เข้ามาเราก็เอาข้อมูลเนี่ยส่งคืนให้กระทรวงต่างประเทศทางโปรโตคอลแล้วทางเราก็ถอยเพื่อที่จะให้ลดความสับสน ตรงนั้นออกไปนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของจุดยืนอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าใครที่ ไม่เคยสนใจถ้าเกิดใครที่ไม่เคยรู้เรื่องอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่แปด หนึ่งเก้าหกเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดสาม นะครับ อินทิฟาดาสองครั้งออสโลแอคคอร์ดสองครั้ง ผมว่าเราก็น่าจะคำนึงถึงเรื่องเกี่ยวกับ civilians civilians infrastructure คิดถึงโอกาสในการที่จะมี humanitarian pause เกิดขึ้นเพราะว่ากาซานี่ population ส่วนใหญ่ก็เป็น เด็กเล็กทั้งนั้นเลยนะครับจะเห็นว่าเป็นเด็กเล็กทั้งนั้นถ้าเกิดเอาเอา population มา มาวาดดูก็จะเห็นว่าเป็นเด็กเป็นเด็กเยาวชนเข้าใจว่าหลายพันคนก็เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับซึ่งโอเคมันก็ดีเบตกันได้อย่างเมื่อวานคลินตันก็ออกมาบอกว่า cease ยิ่ง ceasefire ยิ่งทำให้ทำให้เหตุการณ์มันแย่ไปอีกนะฮะผมก็คงไม่ไม่พูดว่าแย่เพราะอะไรเพราะว่าไม่อยากให้ออกมาจากปากผมเองแต่ว่าข่าวมันก็ออกมาอยู่เขาพูดที่ Rice Foreign Affairs อะไรสักอย่าง มันก็ยังมีดีเบตเกิดขึ้นในระดับตรงนั้นแต่ผมคิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งแต่มีแรงงานอยู่เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความเซนซิทีฟแล้วก็ละเอียดอ่อนแล้วก็เห็นประวัติศาสตร์อย่างอย่างน้อยก็คืออย่างปีที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมผมพูดมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เอา เรื่องของ ความเป็นอยู่ของแรงงานไทยได้ดีขึ้นในระยะสั้นระยะสั้นที่สุดน่าจะเป็น hostage ก่อน อันที่ต่อมาก็คือความเป็นอยู่ของพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอล อันที่สามก็คือว่าการที่จะทำให้โอกาสในการกลับไปทำงานในอิสราเอล ซึ่งสามหมื่นกว่าคนก็ไม่น้อย ในขณะเดียวกันพอมาอยู่ที่วอชิงตันดีซีเนี่ยก็ได้เจอคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ อเมริกาที่ได้รับข้อมูลมาเมื่อวานก็คือโดนจับเป็นตัวประกันไปสิบปล่อยมาได้แล้วสองเป็นผู้หญิงทั้งคู่ ก็คือมี hostage affairs ของรัฐบาลอเมริกาอยู่แล้วก่อนนี้ก็ได้รับฟังข้อมูลจากการพบปะในใน Hill ใน Congress ใน area พวกนี้ในใน building พวกนี้ก็คงจะทำตามโปรโตคอลแล้วก็ส่งต่อให้กับกรรมาธิการต่างประเทศ แล้วก็ตามให้กระทรวงก็คงไม่เหมาะที่จะพูดออกออกทีวีตอนนี้เพราะว่ามันมีผลกระทบครับ